Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait.
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับ ร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง 30% บวกบวกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ RoV PUBG หรือว่า ROX รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจาก RLeng GiMiNG นะครับ
เอาละครับ พบกับผม RLeng GiMiNG นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Luna Origin นะฮะ แต่ว่าเป็นเซิร์ฟอินโดนีเซียนะฮะ ก็จะมารีวิวก่อนที่เซิร์ฟ Global จะเปิดนะครับซึ่งวันนี้จะมาแนะนำอาชีพนะฮะ Gunner นะครับ หรือตัวปืนยาวนั่นเอง
Musketeer.
นะครับ ซึ่งเป็นอาชีพใหม่นะครับของเกม Luna นั่นเองฮะนะครับ ก็จะมาพามาดู skill นะครับ แล้วก็ดูความโหดของน้อง ว่าแนวทางการเล่นของอาชีพเนี้ยเป็นประมาณไหนนะครับ เข้าไปดูเลยดีกว่านะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า skill ของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ Gunner แล้วนะครับ อาชีพ Gunner นะครับ ก็ถ้าแนะนำเบื้องต้นเลยนะ แบบว่าเข้าใจง่ายๆนะครับ ก็เป็นตัว damage ระยะไกลตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มี skill ส่วนมากเป็น skill เป้าเดี่ยว เผื่อทุกคนยังไม่รู้นะครับ เกมนี้ quest ต่างๆเนี่ย หรือว่าการเล่นน่ะส่วนมากนะครับ ฟาร์มมอนใน map นะครับ ซึ่งจะยืนอยู่กระจายกันนะครับ ไม่เหมือนเกมอื่นนะที่แบบว่า จะมีมอนแบบยืนรวมๆกันแล้ว skill หมู่ได้ดีนะครับ แต่ว่าเกมนี้นะครับ เน้นแบบเป้าเดี่ยวเลยตัวอาชีพนี้นะครับ นี่เป้าเดี่ยว ยิงมียิงซ้ำด้วยมียิงซ้ำสองทีด้วย นะฮะ บักเลยฮะอันนี้พามาดู skill นะฮะ ดู เป็น skill แบบนี่อันนี้ skill หมู่ อันนี้ไงหมู่ไหมเป้าเดี่ยวอีกแล้วโอ้โหยิงทะลุเกราะนะฮะ โหดไปเลย เดี๋ยวก่อนนั่นปืนยาวหรือปืน missile อะไรจะขนาดนั้น นี่ยิงให้ดูครับ นี่ประมาณนี้นะครับ action skill อีกหน่อยไหมอีกหน่อยอีกหน่อยโอเค อีกหน่อยนะครับอีกหน่อย ยิงธรรมดา นี่โอ้โหประมาณนี้นะสำหรับ skill มาเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด skill ข้างในดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็เน้นเป้าเดี่ยวนะครับ แล้วก็การโจมตีของ Gunner เนี่ยจะเป็นกายภาพเนาะนะฮะจะเป็น damage กายภาพมาดู skill basic อันแรกกันดีกว่านะครับ ก็การโจมตีธรรมดาเนาะนะครับเป้าเดี่ยวนะครับต่อมานะครับ เหมือนกัน <laughs> 3,000 คะแนนนะครับต่อมาอีกนี่ท่านี้ภูมิใจเสนอเลยนะครับเท่าที่ผมอ่านและเข้าใจนะครับคือท่านี้เวลายิงเนี่ยจะติด critical 100% นะฮะก็แปลว่าอะไรนะครับ เราอาจจะต้องอัพ cri damage หรือเปล่าแล้วก็เพิ่ม ATK เยอะๆนะครับเราจะได้ cri แรงๆนะครับก็อย่าลืม บอกเลยว่าท่านี้แนะนำนะครับโอเคมาดูท่าถัดไปดีกว่าอันนี้ก็โจมตีปกตินะแต่ว่าเป็น2ฮิตนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็ทะลุเกราะนะฮะ โอ้เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะครับสำหรับท่านี้นะครับแล้วก็อีกท่านึงนะครับอันนี้จะเป็นตัว damage ก็เป็นอีก skill หนึ่งนะครับที่ เป็นผมมองเป็นอันนี้เป็น skill หมู่นะความจริงมันแยกเป็น2สายนะถ้าฝั่งซ้ายเนี่ยจะเห็นเลยว่าส่วนมากจะเป็น skill เป้าเดียวครับหรือว่ายิงตัวเดียวนะแต่ว่าถ้าฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นแบบพวกกับดักนะครับแล้วก็น่าจะเป็น skill หมู่ด้วยนะครับพวกระเบิดต่างๆนะครับแต่ว่าเกมนี้มันต้อง drop ของมา drop แบบว่า drop skill มาเนาะถึงจะแบบปรับได้นะครับมีอะไรอีกนะครับอันนี้ก็เป็นทำลายเกราะเหมือนกันนะครับ 50% อันนี้โจมตีนะครับอันนี้ก็ boost ความแม่นยำนะครับ skill นี้เนาะอันนี้อะไรระเบิดนะครับระเบิดกายภาพเพิ่มความมั่นใจ 5% อันนี้ bomb นะครับทำ damage นะครับเป็นวงกว้างนะครับ อ๋อและอีกอย่างหนึ่งเกมนี้มี skill ติดตัวด้วยนะเป็นเหมือนแบบค่า เป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะ skill แบบค่าสถานะนะอัพค่าสถานะได้นะครับก็จะมี หลายอย่างนะครับมี Max HP นะครับมีHP Regen นะครับ Mana World การรี mana เนาะนะครับแล้วก็อะไรเนี่ยอันนี้ อันนี้ต้านทานนะครับพวกสถานะต่างๆนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นดาบนะครับ Critical Rate นะครับหรือโอกาสการติดคริอันนี้ก็สามารถอัพได้แล้วก็ต่อมานะครับเป็น damage กายภาพ อันนี้ส่วนอันนี้นะครับเป็นเลือดนะครับเลือด นะฮะ คล้ายๆบนเลยอ่ะ อ๋ออันนี้มันเป็นแต่ ขั้น2นะครับและอันนี้เป็น iron นะครับเพิ่มพลังป้องกันนะครับ แล้วก็อันนี้ magic ตัวกระจกเหรอนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill เขาเรียกอะไร passive นะครับ ซึ่งที่จะต้องใช้ควบคู่กับ skill กดเนาะพวกนี้เป็นถ้ากลมๆเป็น skill กดแต่ว่าถ้าเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยคือสถานะแบบ buff หรือว่าติดตัวอะไรพวกนี้เนาะนะครับก็ลองมา ดูกันได้ว่าจะเลือกอาชีพอะไรนะอันนี้เป็น gunner นะครับเดี๋ยวผมทำอาชีพถัดๆไปให้ด้วยเนาะผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่แบบสูสีหรือว่าเป็นคู่แข่ง กับ ทางของตัว sniper เลยนะครับบอกเลยว่า ผมว่าน่าจะแรงนะ ดู เนี่ยนี่ skill มู นะฮะ นี่ระเบิดหัวนะฮะ ดูอาวุธกันหน่อยสินะครับ โอ้โหสีทองนะครับ เอาเรื่องเนี่ยตอนนี้สีขาวยังไม่สีฟ้าสี สีเขียวผมยังไม่มีเลยนะครับ โอเค บักอันนี้คือการปล่อย auto นะ โอ้ drop ชุด drop ชุด ตายไหม เอาเรื่องนะ นะฮะ ผมว่า นะฮะ ธนูอาจจะสู้ไม่ได้หรือเปล่า โอ้ยิงใหญ่เลยยิงใหญ่เลยนะครับ ก็เป็นตัวนี้เป็นตัว damage กายภาพแล้วก็เป็นตัว damage ระยะไกลเนาะนะครับถ้าปาร์ตี้กับเพื่อนก็บอกเลยว่ายิงสบายเนาะนะครับหรือว่า PVP นะถ้าแรงมากๆนี่ศัตรูอาจจะไม่ถึงตัวได้นะครับ ยิง ผมว่าเกมนี้ผมอาจจะทำของเกี่ยวกับพวกการตีแรง skill แรงแทนนะอาจจะไม่ได้แบบว่าโจมตีเร็วเนาะ ดูจากการยิง skill และ skill มันต่อเนื่องมากนะครับ น่ามาทำให้ skill แรง โอเค อ๋ออันนี้พามาดูเบื้องต้นก่อนนะของ Gunner นะครับ ยังไงก็ฝากอาชีพ Gunner ไว้ประมาณนี้นะครับเป็นตัว damage เป้าเดี่ยวไปเลยนะครับก็ถ้ามีคำถามอะไรหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรสามารถพิมพ์มาถามได้หรือพิมพ์มาบอกได้เลยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย